ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูต่ายก็กลับมาอีกครั้งนะคะ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ คือวัตถุดิบ เอ่อ วัสดุไม่ได้หายาก กระดาษในบ้านเรานั่นเอง เอ คุณครูจะทำอะไรเนาะ ทำกระทงนั่นเอง เราจะเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาประดิษฐ์กระทงง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลย กระดาษหาได้อยู่ในบ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ
อ่านี่คือ
ก็จะเป็นกระดาษสีขนาด เอ สี่ นะคะ ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษสี เอ สี่ เป็นกระดาษ เอ สี่ สีขาวได้นะคะ มีกาว กรรไกรนะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็ดอกไม้เอาไว้โรยในกระทงนะคะ อ่า เราก็จะมาเริ่มประดิษฐ์กันเลยนะคะ มาดูขั้นตอนกันเลย ตอนแรกมามันจะเป็น เอ สี่ นะคะ นักเรียนจะต้องทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ โดยการพับนะคะ มุมนี้ดึงเข้ามา อ่า เสร็จแล้วขั้นตอนนี้หางตรงนี้ หางตรงนี้นะคะ เราไม่ใช้นะคะ เราไม่ใช้นักเรียนจะสามารถใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ อ่ะ เรียกไม้บรรทัดนะคะอืม ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ กระดาษนะคะที่เราเลือกใช้นะคะ ควรที่จะมีความหนานิดนึงนะคะ ถ้าใครเป็น เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ขนาด แปดสิบ แกรม มันก็จะบางนะคะ เวลาลอยน้ำมันก็จะลอยได้ประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นกระดาษขนาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แกรม มันก็จะหนานะคะ มันก็จะแข็งแรงหน่อยนะคะ เวลาลอยน้ำมันก็จะลอยได้นานนิดนึงนะ อ่ะ เมื่อนักเรียนได้กระดาษกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ พับแบบนี้ เห็นมุมไหม เฉียงอย่างนี้ได้หนึ่งมุมแล้ว เราก็มาเฉียงมุมนี้ อีกหนึ่งมุมนะคะ พับเลย อย่างนี้ อ่า กางออกมา นักเรียนจะเห็นข้างในเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะคะ เห็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราพับมุมตรงนี้ที่เป็นรอยพับนักเรียนเห็นไหม ที่มันเป็นรอยพับนะคะ พับขึ้นไปให้จนถึงจุดกึ่งกลาง พับแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ พับเลยสี่ด้าน ก็จะได้แบบนี้ นะ อ่า จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับตรงนี้แหลมๆออกมานะคะ ประมาณครึ่งนึง นะคะ ให้เป็นเหมือนกลีบกระทงนะคะ อ่า พับออกไปแบบนี้ ให้ครบทั้งสี่มุมเลย อ่า เมื่อเราได้ทั้งสี่มุมแล้วนะคะ แบบนี้มันจะบานออกแบบนี้ นะ เมื่อเราครบทั้งสี่มุมแล้ว ต่อไป เราทำการพับ มุม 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 มุมนี้นะคะ มุมนี้นะ ขึ้นไปนะคะ ให้เหลือ พื้นที่ นิดนึง เราจะไม่เอาพอดี อ่า นักเรียนเห็นไหม เราจะไม่เอาพอดีตรงนี้นะคะ เราจะให้เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ เอาเราแค่ล็อกกลีบเขาไว้เฉยๆนิดนึงนะคะ พับแบบนี้เลยทั้งสี่มุม อ่า เราจะได้แบบนี้ ได้กลีบเขาแล้วนะคะ ต่อไปยังไม่หมดนะคะ เราพับตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ นี่ พับตรงนี้เขาอีกครึ่งหนึ่ง อ่า พับขึ้นไป พับขึ้นไป อ่า เสร็จแล้วครบ อ่า เมื่อเราจับรวมแบบนี้มันจะได้เป็น แบบนี้เราก็ทำการกางเขาออก อ่า เราจะได้กระทงแล้วนะคะเนี่ย ได้กระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพื้นที่ตรงกลาง ให้นักเรียนได้ใส่ดอกไม้ ถ้าบ้านใครไม่มีดอกไม้ เราสามารถที่จะ นำกระดาษสีนะคะ เมื่อกี้นี้มาตัดเป็น วงกลมแบบนี้ ตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ ตัดเป็นแฉกๆแบบนี้ นักเรียนเห็นไหม เป็นริ้วๆๆๆแบบนี้แต่อย่าให้ขาดนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ ให้ถึงตรงกลางอย่าให้ขาดนะคะ เอาแค่ให้เขาพลิ้วไหวได้นั่นเองนะ อ่า วิธีการ กรรไกรและ อันนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือน้องได้นะคะ หรือจะเป็นกิจกรรมครอบครัวก็ได้นะคะ ทำร่วมกัน อ่า เราก็ทำการตัดไปเลย แต่ไม่ต้องถึงกับ ให้ขาดนะคะ ให้เขาเป็นริ้วๆ ทุกอย่างเราประดิษฐ์เอง มีอุปกรณ์อยู่ในบ้าน นะ ถ้าใครไม่มีกระดาษสี ถ้าใครไม่มีกระดาษสี เราสามารถใช้กระดาษสีขาว เอ สี่ สีขาว ระบายสีได้นะคะ ประยุกต์แบบสุดๆไปเลย ประหยัดด้วย อ่า ตัดให้ได้รอบ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้ จนมาเป็นแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม เป็นริ้วๆๆๆรอบเลยนะคะ แล้วก็ทำการตัดเกสรกลมๆ จากกระดาษสี เกสรกลมๆ แปะไปตรงกลาง แปะไปตรงกลางโดยใช้กาวทานะคะ กาวทาแล้วก็แปะลงไปนะคะ นักเรียนก็จะได้แบบนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาใส่ มาใส่ อ่า เราก็จะได้ กระทงไว้ลอยน้ำแล้ว นะคะ หรือ เกสรตรงนี้หุยไม่สวยเลย อยากได้เป็นดอกไม้ทำได้ไหม ทำได้ อ่า เราเปลี่ยน เราเปลี่ยน นี่ไง คุณครูเตรียมไว้ให้แล้ว อันนี้เอา ที่บ้านเราหาได้นะคะ คุณครูมีเป็นเฟื่องฟ้า เราก็ ใส่ดอกเฟื่องฟ้าลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเยอะแล้วมันน้ำหนักมันจะเยอะ กระทงเราอาจจะ จมได้นะคะ เราเอาแค่พอสวยงาม อ่า เอาแค่พอสวยงาม แค่นี้ เราก็เอากระทงไปลอยน้ำได้แล้ว ง่ายไหมคะ เดี๋ยวเราไปลอยให้ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปลอยให้ดูว่ามันลอยได้ไหม อ่า นี่เป็นกระทงที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ เรามาเทสกันหรือมาทดสอบกันว่ากระทงเราจะลอยน้ำได้หรือเปล่า นี่คุณครูเตรียมกะละมังใส่น้ำไว้แล้ว ลองยัง พร้อมนะ ไปเลย เอา ลอยได้ไหม สวยงามเลยทีเดียวเชียวลอยได้ด้วยนะคะ อ่า ลอยไปพร้อมกับอธิษฐานเลย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วกระทงของเรา ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กระทงยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะคะ วัสดุอุปกรณ์สามารถหาได้ภายในบ้านของนักเรียนเลยเนาะ ถ้าใครไม่มีจริงๆ ใครไม่มีจริงๆ กระดาษ เอ สี่ เราสามารถเสกได้หลายอย่างนะคะ ใครไม่มีจริงๆ แต่ทุกคนต้องมีสีอยู่แล้ว ระบายสีแทนได้เลยนะคะ ระบายสีแทนได้เลย กระดาษ นะคะสำคัญมากเลยนะ กระดาษนะ อ่ะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ไม่ยาก แล้วก็วิธีการพับ ก็ไม่ยาก พับแบบง่ายๆ กระทงแบบง่ายๆนะคะ ทำเองได้ที่บ้านนะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่อยู่ดูแลน้องนะคะ สามารถช่วยกันทำได้นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปน่ารักน่ารักมาส่งคุณครูได้นะคะ เราจะส่งกันในชั่วโมงเรียนนะคะ หรือ หลังจากนั้นก็ได้ให้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะคะ เมื่อฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ให้เวลาในการทำหรือการส่งงานหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะคะ หรือใครเสร็จก่อน ทยอยส่งเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ คุณครูก็ มีเรื่องฝากไว้เท่านี้ นะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆ สามารถทำได้ทั้งครอบครัวนะคะ วิชาการงานโดยคุณครูต่ายก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า ผลงานเป็นอย่างไร คุณครูจะมีภาพรวมเอาไว้ให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนได้รับชมกันแน่นอน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ